เทคนิคของพี่วชาคือว่า ฟังนะคะ
เฮ้ย ตั้งใจ ไว้ตั้งใจ
พี่วชาตั้งจิตค่ะ ตั้งจิตตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าในชาตินี้ที่พี่วชาเกิดมานะคะ พี่วชาต้องได้รับปัญญาแก่นแท้ แล้วก็ได้ขยายตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งใดก็แล้วแต่ ที่พี่วชาตัดสินใจอย่างที่พี่เขาบอกนะคะ เลือกเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันสอดคล้องกับการตั้งจิตแรกของพี่วชาเลยนะคะ เนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในชาตินี้เลยนะ ตั้งจิตเลยค่ะ
โอ้ยแพงว่ะ
ได้แน่นอน
เฮ้ย
ทางนี้ทางลัดเลยนะคะ
อืม
การมารับไวเบชั่นเนี่ยทางลัดมากนะคะ ถ้าให้ ถ้าให้เห็นภาพนะ พี่วชาชอบอธิบายเป็นภาพนะคะ การมาการมารับไวเบชั่นแบบนี้ เหมือนการยก ยกตัวเองขึ้นแบบอัตโนมัติเลยนะคะ สมมติว่า เรามาเนี่ย ครูพลอยไวเบชั่นสุดยอดอยู่แล้ว เรารู้ใช่ไหมคะ นั่นแหละ มันเป็นการที่ถ้าเราอยู่ที่ที่ยังไม่ถึงครูพลอยเนี่ย มันเหมือนดูดขึ้นไปโดยอัตโนมัติอะ
อืม
วึบขึ้นไป เพราะว่าสนามพลังสนามพลังของของ
โอ้อันนี้ชัด ขึ้นลิฟต์
ค่ะสนามพลังของครูอะแข็งแรงมากไงคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแล้วคุณครูมีจิตที่เป็นเมตตาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาอยู่ได้อยู่ใกล้เนี่ย อัตโนมัติเลยค่ะ เพราะพี่วชาได้รับมาเอง เรียนสด ดี วาย สี่ เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะมีปัญญา
เมายาวๆกันนะเดี๋ยวจะพาไปให้ดูข้างใน
ค่ะ มีปัญญาภายใน
ได้ แล้วแล้วส่งสัญญาณหน่อย
แล้วก็ มีปัญญาภายในแบบไม่สิ้นสุดน่ะ แบบที่ครูบอกเลย แบบนั้นเลยจริงๆนะคะ ฝากไว้นะคะ ไวเบชั่นสำคัญมากนะคะ คุณแค่มารับ เท่านั้นเองนะคะ คุณนี้ได้แบบอัตโนมัติขึ้นหลายชั้นมาก ขึ้นลิฟต์เลยอะ พูดง่ายๆคือขึ้นลิฟต์อะ ประมาณนั้นนะ ถ้าใครอยากขึ้นลิฟต์แบบพวกเราอะ ก็มารับไวเบชั่นแบบนี้นะคะ ฝากไว้ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าให้มองภาพเห็นแบบที่ครูพลอยสอนนะคะ ใครเคยกินโดนัทบ้าง ทุกคนเคยกินโดนัทใช่ไหม
อืม
โดนัทมีรูตรงกลาง แล้วก็มีมีเนื้อโดนัทใช่ถ้าถ้าไม่ติดอะไรวันนี้น่าจะเอามาด้วยนะ <laughs> คือโดนัทเนี่ยเวลาเรากินเรากินข้างนอกใช่ไหม หวานข้างนอกกินแป้งมันกินอะไรมันใช่ไหม นั่นแหละคือสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาทั้งหมด เรามาจากข้างนอก เรากินความหอมความหวาน แต่มันยังไม่ถึงตรงกลางสักที แต่ครูพลอยเริ่มจากที่คนเขามองไม่เห็นนะรูตรงกลางอะที่ไม่มีใครสนใจอะ ครูพลอยเริ่มจากตรงนั้น แล้วก็อยู่ตรงนั้น แล้วทุกสิ่งที่หอมหวานข้างข้างนอกทั้งหมดอะ มันจะเข้ามาเอง ของแท้มันคือสิ่งที่ทุกคนน่ะมองไม่เห็นตรงนั้นน่ะที่รูตรงกลางของโดนัทนะคะนะคะ แล้วพวกเราเนี่ยโชคดีมากที่เราได้มาอยู่ตรงนั้นแล้ว เราได้มาเริ่มจากตรงนั้น เราได้มาเริ่มวิธีที่ถูกต้องและแก่นแท้ที่สุด ฝากไว้ค่ะ
สุดยอด